สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะพาไปดูวิธีการ กำจัดศัตรูในดินนะคะ เพราะว่ามี FC หลายคนถามมามี ตัวนั้นตัวนี้มันอยู่ในกระถางเยอะเลยทำไงดีคะไส้เดือนตัวเล็กตัวใหญ่ มันจะมีปัญหาอะไรไหมส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่าถ้ามันมีแล้ว ว่ามันเยอะมันก็ไม่เหมาะนะคะ ต้องเอาออกบ้างนะคะ อย่างตัวเล็กๆต่อไปมันก็จะตัวโตๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแม่ใหญ่แอ๊กทำยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะคะ นี้เศรษฐีพันล้านนะคะ เลี้ยงไว้ในร่มยาวยืด ปากหลักประคองไว้นะคะ ก็จะเอามาเปลี่ยนกระถาง ใช้ดิน ใบไม้หมักผสมกับ ดินก้ามปูนะคะ เนี่ยตักใส่เลย ก็ไม่ยากในการปลูกบอนสีนะคะ เพียงเราเข้าใจบางครั้งถ้าเขา ไม่สดชื่น ก็เอาออกมารดน้ำบ้าง ถ้าน้ำเยอะก็ลดน้ำลงนะคะ ถ้า น้ำไม่พอก็ถ้าอากาศร้อนก็รดน้ำให้มันมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ปลูกต้นไม้ นี่ เดี๋ยวเอามา ใส่ นี่ อ๋อ แม่ใหญ่เอานี่รองไว้ เมื่อก่อนก็ลองแบบนี้แหละค่ะเนี่ย ลืมไปว่าลองวันนี้เวลาน้ำเข้า รดน้ำตรงนี้ก็ตรงนี้เอามาสวม น้ำก็จะไม่เยอะก็จะล้นออก ปกติแม่ใหญ่ก็จะเจาะรูระดับนี้ไว้ ระดับนี้ไว้ เนี่ยก็จะโอเค แล้วก็จะเอาออกเลยนะคะ กดๆดันๆจังหน่อย นี่ อันนี้ก็ดินใบก้ามปูนะ มันยังไม่ได้หมดอาหาร เพียงแต่ว่าจะเอาใส่กระถางใหญ่ให้เจริญเติบโตเร็วขึ้นนะคะ ก็วางลงไปเลย แค่นี้ ก็ตักดินใส่ เราค่อยๆปลูกประคับประคองไปนะคะ ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงไม่ยาก ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ มันปรุงดินง่ายด้วยนะคะ ดินหยาบๆ คือใบไม้หยาบๆ ไม่ผุดีก็ใช้ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็เอาไว้ใช้เพาะต่อไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราเพาะ อันนี้คือที่รองแม่ใหญ่แอ๊กทำไว้แบบเนี้ย ต่อไปก็จะรดน้ำ แม่ใหญ่แอ๊กเอากระถาง รองข้างล่างเพื่อรองน้ำไว้นะคะ ก็จะได้แช่ไปด้วยให้ใบไม้ที่มันแห้งอิ่มน้ำไปนะคะ เนี่ยก็ลดไปเลย แค่นี้เองค่ะ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ การที่เราแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ จะเป็นผลดีอยู่นะคะ ก็หลายอย่างเหมือนกันหนึ่งทำให้ต้นไม้สดชื่นนะคะ แช่ไว้1คืน1วันก็ได้นะคะ เพื่อให้ดิน ใบไม้แห้งนี่ อุ้มน้ำนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ก็สดชื่นนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะที่เห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไหนนอ ทำไมต้องแช่ นี่ไงนะคะ นี่เห็นไหมไต่อยู่นะคะ เป็นแมลงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ไต่อยู่นี้เราสามารถที่จะ กำจัดพวกนี้ออกได้นะคะ เพราะว่าเขาหายใจไม่ได้นั่นเองนะคะ น้ำท่วมแล้ว เขาก็จะปีนขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะนี่ไงเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นี่ อันนี้ก้นหนีบนะคะ อยู่ในดินอยู่ในใบไม้เข้ามากินนะคะ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกมากมายนะคะ ถ้ามาดูตอนเช้าด้วยจะเห็นนะคะ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมต้องแช่ บางครั้งไส้เดือนมันเยอะเกินไป นะคะ ก็ต้องเอาออกบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นแล้วพรวนดินให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเอาแช่ไว้นานๆ เดี๋ยวก็เห็นตัวโน้นตัวนี้โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมต้องแช่นะคะ เป็นการไล่ศัตรูพืชด้วยนะคะ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็เอาน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้เนี่ยลดลงไปเลยราดลงไปไม่ได้ผสมน้ำตั้งแต่ตอนแรกนะคะเนี่ย อันนี้ใส่น้อยๆก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ผสมเจือจางนะคะ มันจะไล่ บำรุงให้ด้วยนะคะบำรุงต้นพืช นี่หลายคนถามมาว่า ทำไม ตัวนั้นตัวนี้เยอะจังในดินเนี่ยอย่างไส้เดือนนะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะเกรงว่าบางคนชมกำลังจะทานอาหารแบบนี้ก็เลยไม่อยากถ่ายให้ชมแต่เล่าให้ฟังนะคะ บางครั้งมันจะมี หลายๆอย่างที่เดินไต่ขึ้นมานะคะ เราก็มองไม่เห็นนะคะ ก็เลยเป็นการแนะนำว่าใครที่ปลูกนะก็ทำอย่างนี้แหละนะแต่นี่ตัวนี้คงดูได้นะคะเนี่ย นี่เขากำลังไต่ขึ้นมาก็มีอยู่หลายตัวนะที่ไต่ขึ้นมานะเพราะว่าเขาไปกินใบไม้นะเขาไปช่วยย่อยสลายใบไม้ แต่ถ้ามาอยู่ในนี้เผลอๆเขาอาจจะกัดแทะรากอ่อนของบอนสีก็เลยจำเป็นต้อง ทำให้เขาออกไปโดยง่ายดายและโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะการไล่แมลงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครเจอแมลงเจอไส้เดือนเจออะไรต่างๆที่อยู่ในดินนะมีมดมีอะไรทำวิธีนี้เลยนะคะ แช่สักประมาณ1คืนหรือ2คืนก็ได้รับรองบอนสีไม่ตายค่ะ แล้วเราค่อยเอาออกนะคะ แช่ให้ท่วมขอบกระถางไปเลยก็จะเห็นเขาไต่ออกมานะคะนี่อีกตัวหนึ่งออกมาแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม2ตัวเลยนี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่เอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็มีไส้เดือนออกมาแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเกรงว่าหลายคนจะทานข้าวอยู่นะคะ ทานอาหารกันอยู่ สำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ นี่แม่ใหญ่แอ๊กเอาปักไม้ไว้นะคะ กันล้มเพราะว่าเอาไปวางไว้อยู่ใต้ร่มมากเกินไปนะคะ มันยาวก็เลยเอาออกมาจะเลี้ยงนอกตู้แล้ว เลี้ยงนอกตู้อยากได้หัวนะคะ ถ้าเลี้ยงในตู้จะได้แค่ใบ นะ สดชื่นแล้วก็จะได้แค่ใบนะเนี่ย ก็จะเอามาวางไว้แถวนี้แหละนะคะ ใต้ร่มไม้ธรรมดานี่แหละ แต่ก่อนมันอยู่ทึบเกินไปอยู่กลางเพื่อนนะคะ นะ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้าน อยากให้หัวโตๆนะคะ ใบได้น้อยๆไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ได้3ใบ ได้น้อยๆไม่เป็นไรแม่ใหญ่แอ๊กชอบ เพราะว่าหัวเขาจะโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเอาสัก10กระถางไว้โชว์ประดับบ้านเนี่ย ถ้าใครอยากได้ก็รอติดตามชมนะอีกนานนะคะ <laughs> เดี๋ยวจากไปละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ มองเห็นแวบๆมีกระต่ายแอบเข้ามาในสวนด้วยเนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงปล่อยมานานแล้วล่ะ เมื่อก่อนก็ทำแต่คลิปเรื่องกระต่าย ตอนนี้เหลือกระต่ายไม่เยอะนะคะ เป็นเพื่อนเล่น นี่ชอบแอบมากินหญ้าตรงนี้ประจำ รักสะอาด ทำอะไร ไปไหนละ